แควร์สยามซอย2เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นั่นมีการปล่อยรถกันด้วยทรูคอฟฟี่มหิดลนะคะแล้วก็ทรูช็อปซีคอนสแควร์ร้านทรูช็อปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะระยะเวลาในการรับบริจาคเราจะรับบริจาคกันตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ หรือจะบริจาคกันง่ายๆเพียงส่ง SMS มาที่หมายเลข 91233 ค่ะ ก็เลือกได้พิมพ์ A ก็คือบริจาค 10 บาทพิมพ์ B คือบริจาค 100 บาทนะคะ และเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะไปทำการปล่อยรถคันแรกค่ะเราจะเอาของต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยกันก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สยามสแควร์ซอย 2ร้านทรูคอฟฟี่นะคะไปเจอกันร่วมทำพิธีเปิด ปล่อยรถคันแรกอย่างเป็นทางการนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะพี่สื่อมวลชนนะคะสยามสแควร์ซอย 2 ทรูคอฟฟี่ไปเจอกันที่นู่นค่ะ
รายงานสดให้ใครบ้างดีใจ แล้วเขามาผม
กลับไปหา ไปจะตกแก้มเนี่ยนะ ไปตกแก้ม ถ่ายน้องน้องไม่ถ่ายคนเขาไปถ่ายเดียว
งานเลย